เรื่องเล่าหลอนผีในรถหรูคันหนึ่ง ในเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยตึกสูงระฟ้าและถนนสายยาวเหยียด มีรถยนต์หรูคันหนึ่งที่ถูกเล่าขานกันว่าเป็นรถต้องสาปไม่ว่าผู้ใดได้ครอบครองมัน มักจะพบกับอุบัติเหตุหรือเรื่องราวแปลกประหลาดเสมอ รถคันนั้นคือ Rolls-Royce Phantom สีดำเงาวาว มันเคยเป็นของ นักธุรกิจใหญ่ที่เสียชีวิตอย่างปริศนาในอุบัติเหตุทางรถยนต์ หลังจากนั้นรถคันนี้ก็ถูกนำออกขายต่อหลายครั้ง แต่ไม่เคยมีใครใช้มันได้นาน เพราะทุกคนที่เคยเป็นเจ้าของต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มันมีอะไรบางอย่างอยู่ในรถ คืนแรกของเจ้าของมา คืนหนึ่งคุณวินัยชายวัยกลางคน ที่เพิ่งซื้อรถคันนี้มาได้ขับมันกลับบ้านหลังจากเซ็นสัญญาซื้อขายเรียบร้อย เขารู้สึกตื่นเต้นที่ได้ครอบครองรถหรูในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาด ขณะขับรถกลับบ้านในกระจกมองหลังเขาเห็น เงาคนแวบหนึ่ง เป็นเงาของหญิงสาวในชุดสีแดงนั่งอยู่เบาะหลังแต่เมื่อหันไปมองกลับพบว่าเบาะหลังว่างเปล่า เขาคิดว่าคงเป็นแค่ความเหนื่อยล้า จึงพยายามไม่ใส่ใจ แต่แล้วเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นในรถ ช่วยฉันด้วย วินัยรู้สึกขนลุก ไปทั้งตัวหัวใจเต้นแรงเขาเหยียบคันเร่งพุ่งไปข้างหน้า แต่แล้วจู่ๆเครื่องยนต์ก็ดับลงพวงมาลัยหมุนเอง รถหมุนคว้างกลางถนน จนเกือบชนกับเสาไฟฟ้าโชคดี ที่เขาควบคุมรถไว้ได้ทัน เขาตัดสินใจรีบขับกลับบ้าน โดยไม่มองกระจกมองหลังอีกเลย วันต่อมาวินัยเริ่มสืบหาความเป็นมาของรถคันนี้ เขาพบว่าหญิงสาวที่เขาเห็นในกระจกคือคุณณัชชา เธอเป็นภรรยาลับของนักธุรกิจเจ้าของเดิม ซึ่งเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ทางรถยนต์คันนี้ เมื่อหลายปีก่อน ว่ากันว่าในคืนเกิดเหตุเธอทะเลาะกับสามีอย่างรุนแรงในรถก่อนที่เขาจะขับรถด้วยความเร็วสูงจนพุ่งชน ต้นไม้ ข้างทางร่างของณัชชาถูกอัดติดอยู่ที่เบาะหลังกว่ากู้ภัยจะมาถึงเธอก็ เสียชีวิตแล้วแต่ที่น่าขนลุกก็คือเธอเสียชีวิต ทั้งที่ดวงตาเบิกโพลง ราวกับกำลังจ้องใครบางคนอยู่ มีคนเล่ากันว่าดวงวิญญาณของณัชชายังติดอยู่ในรถเธอไม่เคย ไปไหนและเธอกำลังรอใครสักคนที่ช่วยเธอ ให้พ้นจากคำสาปนี้ วินัย ตัดสินใจ นำรถไปทำพิธีทางศาสนาพระที่มาทำพิธีบอกว่าวิญญาณของนัชชา ยังเต็มไปด้วยความอาฆาต และยะ งาไม่รู้ตัว ว่าเธอได้ตายไปแล้ว หลังจากทำพิธีเสร็จพระได้เตือนวินัยว่าอย่าใช้รถคันนี้อีกและควรนำไปบริจาคหรือทำลายทิ้งแต่วินัยลังเลเพราะเสียดาย คืนต่อมาขณะที่เขานั่งอยู่ในรถ และพยายามตัดสินใจว่าจะทำอย่างไร ดีเสียงกระซิบเดิม ดังขึ้นมาว่า ช่วยฉันด้วย แต่ครั้งนี้เสียงไม่ได้มาจากเบาะหลังแต่มาจากข้างหู ของเขาเอง ก่อนที่เขาจะทันได้กรีด และทุกอย่างก็มืดลง วันรุ่งขึ้นรถคันนี้ ถูกพบในสภาพพังยับอยู่ข้างถนนวินัยเสียชีวิตโดยไม่มีร่องรอย การชน ที่ชัดเจนและดวงตาของเขาก็เบิกโพลงราวกับเห็นบางสิ่งก่อนสิ้นลมหายใจ หลังจากนั้นไม่มีใครกล้าแตะต้องรถหรูคันนี้อีกเลย